เทรนทุกคนค่ะวันนี้นะคะกับเปิ้ลซ่านะคะเราเพิ่งออกสตาร์ทนะคะจาก Toyota Alive นะคะเพื่อทำการทดสอบนะคะเส้นทางวันนี้เนี่ยกับตัว Hilux REVO D นะคะขบวนเนี่ยก็จะเดินทางนะคะ routing เนี่ยออกจากกรุงเทพนะคะที่ Toyota Alive เมื่อกี้ที่พูดไป เส้นทางแรก เราจะเดินทางไปยังนครนายกแล้วก็สิ้นสุดที่ เขาใหญ่นะคะโดยขึ้นทางนครนายกเดี๋ยววันนี้การขับขี่จะเป็นอย่างไรนะคะพี่ก๊อฟจากเขาสดค่ะ มือหนึ่งค่ะ เราก็เป็นผู้หญิงนั่งสบายเดี๋ยวเราจะทดสอบนั่งกันก่อนนะว่า ยังไงบ้างแล้วก็เดี๋ยวอาจจะไปขอ tag team ขอสลับขับกันมาดู feel กันว่าการเปลี่ยนแปลงของรถคันนี้นะคะกับตัว Hilux REVO D นะคะที่มีการปรับเปลี่ยนใหม่ช่วงล่างเป็น GR Sport นะคะต่ำลงกว่าเดิม 23 มิลแล้วก็ใช้ยางนะคะเขาบอกมาเมื่อกี้ที่มีการ brief กันนะคะล้อเนี่ยเอามาจาก Toyota Cross แล้วก็ยางสเปคเดียวกับ Camry ความรู้สึก feeling ยังไงเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังเดี๋ยวทุกคนค่ะเดี๋ยวเบรกแรกเราจะไปพักกันที่ร้านกาแฟนะคะชื่อร้านลืมอ่านให้ฟังอะไร Better Station แรก Bitter Sweet ค่ะรับเครื่องดื่ม ก่อนเดินทางต่อนะคะไปทางเส้น ปราจีนเดี๋ยวเราไปขึ้นเขาใหญ่ทางนั้นนะคะแล้วก็เดี๋ยวไปแวะพักจุด2ที่ปตท.หนองชะอมปราจีนนะคะเข้าห้องน้ำแล้วก็สลับคนขับค่ะตามนั้น เจอกันค่ะตอนนี้ต้องชะลอเบาเบรกขับขี่ปลอดภัยเพราะว่า ฝนตกตลอดทางเลยด้วยพายุที่เข้ามาชื่อพายุอะไรนะป้าจอยลืม โนรู เราจะ ผ่านมันไปได้ค่ะเจอกัน
เราจะผ่านได้ไหมเนี่ย เราเป็นตัวเตี้ยด้วยนะเนี่ย
โอ้ กังวลไหมคะ
สบายมากเนี่ยดูน้ำบานเลย
สบายมากโอ้ยจอดอุ้ย โอเคค่ะท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยววันนี้เปิ้ลจะมาสรุปการขับขี่นะคะสำหรับเจ้า TOYOTA Hilux REVO D นะคะตัวเตี้ยหน้าหล่อแบบนี้นั่นเองนะคะซึ่ง การเปลี่ยนแปลงเขามีอะไรบ้างนะคะ นั่นก็คือเขายกช่วงล่างนะคะของตัว GR Sport มาใส่ในรถคันนี้เลยนะคะสำหรับเจ้าตัว TOYOTA Hilux REVO D ทำไมต้อง D D ก็มาจาก D Cab นะคะ จะเป็นรุ่น 4 ประตูนะคะ ซึ่งเครื่องยนต์เขานะคะก็จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 1.5 เทอร์โบเดี่ยวนะคะสำหรับวันนี้การขับขี่นะคะ ตั้งแต่กรุงเทพมหานครบางนานะคะจนมาถึงที่เขาใหญ่ ระยะทางกว่า 200 กิโลนะคะ กับกิจกรรมที่เราขับขี่มาจริง แล้วมีการไปทำกิจกรรม CSR นะคะนั่นคือการไปมอบข้าวสารให้กับโรงเรียนที่โรงเรียนบ้านหมูสีนะคะ และก็เดินทางต่อมายังที่พักเขาใหญ่ที่นี่นะคะ ซึ่งเราก็พยายามหา location ที่สามารถมารีวิวให้เห็นว่าเราเดินทางมาถึงจริงๆ กับเจ้าคันนี้นะคะ ตัวเตี้ยหน้าหล่อขอย้ำตัวเตี้ยหน้าหล่อย้ำเพราะอะไร เดี๋ยวจะมีกิจกรรมท้ายคลิปให้ฟังกันด้วย แต่เปิ้ลขอสรุปการขับขี่ในวันนี้นะคะ ก่อนการขับขี่มือหนึ่งเนี่ยจะเป็นพี่ก๊อฟข่าวสดนะคะ การขับขี่มาเนี่ยเปิ้ลเป็นผู้โดยสารตอนข้าง เป็นตุ๊กตาหน้ารถกับรถคันนี้ ซึ่งอาจจะมองดูว่าภายนอกต้องนั่งไม่สบายอย่างแน่นอน แต่การเปลี่ยนแปลงใหม่ของเขานะคะ เจ้ารถคันนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นการปรับให้เตี้ยลงอีก 23 มิลลิเมตรนะคะ ล้อเนี่ยเขามาจาก Toyota Cross และส่วนของยางนะคะ สมรรถนะยางสูงมาก เอามาจาก Camry ด้วยนะ ซึ่งก็รวมประกอบแล้วก็จะเป็นเจ้ารถคันนี้เลยนะคะสำหรับ TOYOTA Hilux REVO ตัว Z Edition นะคะ และนอกเหนือจากนั้นนะ เปิ้ลขอชมในเรื่องของการขับขี่ช่วงล่างดีเยี่ยมเลย เปิ้ลเลยมาสรุปให้ฟังว่าสำหรับการขับขี่แล้วก็การนั่งในวันนี้การนั่งข้อดีก่อน นั่งสบายมากเบาะกระชับตัว ส่วนการขับขี่มี 3 ข้อหลักเลย 1. ช่วงล่างดีมาก ทั้งเป็นผู้นั่งโดยสารตอนข้างตอนหลัง รวมถึงมั่นใจด้วยในการขับขี่นะคะ 2. ข้อดีเลยนะ วิสัยทัศน์ในการขับขี่เนี่ยมองเห็นได้ชัดเจน 3. พวงมาลัยเฉียบ เพิ่มให้อีกหนึ่งข้อ 4. สมรรถนะดีเยี่ยม เขามีในเรื่องของโหมดการขับขี่ Eco แล้วก็ Power รวมถึงการขับขี่เนี่ยทุกคนเคยมาเที่ยวเขาใหญ่กันอยู่แล้วเนี่ยจะทราบกันดีเลยว่า ระยะทางการขับขี่นะคะ จากกรุงเทพกว่าจะถึงเขาใหญ่ ทางคดเคี้ยวมากๆนะคะ คดเคี้ยวไม่เป็นไรค่ะ รถคันนี้เอาอยู่นะคะ ก็คือว่าเราสามารถ change เกียร์ได้หรือเปลี่ยนโหมดได้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเปิ้ลบอกได้เลย มุมมองของเปิ้ลขับขี่ได้ดีทำการบ้านได้ดีเยี่ยมมากเลยค่ะ และมาบอกถึงกิจกรรมทิ้งท้ายแล้วกันนะคะโตโยต้าเขาฝากบอกมา นั่นก็คือสำหรับเจ้า Hilux Revo ตัวเตี้ยหน้าหล่อ Z Edition ตัวนี้นะคะเขามีกิจกรรมที่ Toyota Runner คือว่าคุณไปขับขี่สลาลอมไป test ได้ด้วย ไปขับขี่ด้วย ถ้าเกิดคุณทำได้ดีทำเวลาได้ดี มีรางวัลมอบให้ด้วยกิจกรรมเนี่ยจะมีทุกวันเสาร์ยาวจนไปถึงสิ้นเดือนธันวาคม 2565 เลยนะคะ ใครอยากจะทราบกิจกรรมดีๆ กติกาดีๆ ไปดูได้ที่ www TOYOTA นะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาสำหรับการทดสอบ
กันไปแล้ว
test drive นะคะ เจ้า TOYOTA Hilux REVO ตัวเตี้ยหน้าหล่อฝากให้กำลังใจ กดไลค์กดแชร์ทุกช่องทางในเพจ Facebook หรือช่อง YouTube carswaii Channel นะคะ และก็ www.carswaii.com ค่ะ วันนี้ลาไปแล้วขอบคุณและสวัสดีค่ะ บาย